อีกตัวหนึ่งเป็นเว็บไซต์บ้านภูมิลัดดาวเขาค้อค่ะเป็นเว็บไซต์ที่โรงเรียนสอน มีรายได้ระหว่างปีโดยที่เจ้าของ รีสอร์ทเนี่ยเขาจะเป็นคน เขียนเว็บช่วงนี้เป็นช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวจะเข้าสู่ high season ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ดีใจ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจุลศักดิ์ปัจโชติชัยนะครับผมได้มีโอกาสมานำเสนอผลงานทางวิชาการนะครับเกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนนะครับนวัตกรรมทางด้านไอทีของกลุ่มภาคเหนือนะครับวันนี้เองนะครับผมก็ได้นำเอานะครับสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือที่เรารู้จักกัน ที่เป็นตัวย่อว่า WBI นะครับ Web Based Instruction นะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์แล้วก็การจัดทำในครั้งนี้ครับผม มาทางด้านนี้นะครับผม ก็ ในส่วนของความเป็นมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยีแล้วก็การเรียนในรูปแบบห้องเรียนปกติในชั้นเรียนนะครับผมแล้วก็จากการศึกษาปัญหาเนี่ยทำให้เห็นว่าการเรียนในห้องเรียนในชั้นเรียนปกตินะครับอาจจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ของนักเรียนนักศึกษานั้นอยู่ในระดับปานกลางนะครับผมทีนี้มาดูวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ก็คือ เพื่อศึกษาสภาพปัญหา นะครับศึกษาสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับและศึกษาประสิทธิภาพของสื่อแล้วก็ผลสัมฤทธิ์นะครับซึ่งในการทดลองในครั้งนี้ก็จะใช้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับในระดับชั้นปวชชั้นปีที่2นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ระยะด้วยกันนะครับผมก็จะมี ตรงนี้นะครับก็จะมี ระยะที่1ก็คือเรียนในห้องเรียนปกติและระยะที่2เรียนโดยใช้สื่อ นะครับก็คือ ผลที่ได้ออกมาปรากฏว่านะครับประสิทธิภาพของการเรียนในห้องเรียนและการใช้สื่อนะครับประสิทธิภาพของสื่ออยู่ที่ 82.06 ทับ 85.88 ถือว่าสื่อนั้นมีประสิทธิภาพและส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในตัวของสื่อการเรียนการสอนนะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงครับผมเชิญทางด้านนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนซึ่งอยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับขออนุญาตทำให้ดูนะครับก็จะมีในส่วนของเนื้อหานะครับแล้วก็ให้นักเรียนนักศึกษาได้ทบทวนหลังจากนั้นก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็กดไปที่ทำแบบฝึกหัด นักเรียนจะได้ทบทวนความรู้นะครับผมจะขออนุญาตกดนะครับโดยที่ยังไม่ได้ดูว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับเราจะสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ดูกันนะครับผมก็ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดตรวจคะแนนนะครับผมในตัวโปรแกรมเองก็จะทำการบอกคะแนนแล้วก็สามารถประเมิน ทักษะความรู้ของนักเรียนได้ว่าทักษะความรู้อยู่ที่ระดับใดนะครับผม ทีนี้ นะครับผมในการจัดทำสื่อในครั้งนี้นะครับผมก็ต้อง
รูปแบบของสื่อแอนิเมชันได้ให้นักศึกษามามีส่วนร่วมในการคิดค้นสื่อ
มีข้อเสนอแนะอีกอย่างหนึ่งก็คือในการใช้สื่อในครั้งนี้เป็นสื่อที่ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นผู้ใดที่จะเอาไปใช้
และนำสื่อนั้นออกไปนำเสนอโดยที่เอาไปนำเสนอให้กับนักศึกษาแผนกอื่นเช่นแผนกอาหารแผนกคหกรรมแผนกศิลปกรรม
ต้องคำนึงถึงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ปัจจัยรอบด้านอย่างเช่นในเรื่องของฮาร์ดแวร์ นะครับผม สำหรับ
ตลอดจนนำสื่อนั้นลง YouTube เพื่อที่จะให้
การนำเสนอวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ